ครับก่อนที่เราจะไป ดูการสร้างระบบอีเมล Auto Responder นะครับก็มาดูส่วนเมนู ที่เหลือของการสร้าง Capture Page กันนะครับก็คือ ปุ่มเมนูรีวิวตรงนี้ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับรีวิวก็คือการ ดูหน้าหลักที่เราได้สร้างไว้เท่านั้นเองนะครับ ผมลองปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเรากดรีวิวนะครับรีวิวก็คือการดูหน้าที่เราได้สร้างไว้นั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับก็คือตรงนี้เรียบร้อยมีวิดีโอนะครับส่วนเมนูที่2ก็คือการเปิดปิดระบบสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับหรือว่าเครื่องหมาย play รูปสีเขียวนะครับ สามารถที่จะเปิดปิดระบบได้ลองคลิกเข้าไปหากเราต้องการที่จะปิดระบบของเราชั่วคราวก็สามารถที่จะปิดได้จากตรงนี้นะครับ ก็คือคลิกปุ่มนี้นะครับ จะเป็นการปิดก็คือ stop ทีนี้วิธีการสังเกตนะครับบางคนเมื่อใช้ไปสักพักหนึ่งหรือว่าเอ๊ะทำไม หน้าหลักถึงเปิดไม่ได้ก็มีจุดสังเกตเพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดก็คือตรงนี้นะครับหากขึ้นเป็นเครื่องหมายหยุดหรือว่า stop ตรงนี้แสดงว่าท่านได้ปิดระบบไว้ก็ให้ท่านเข้ามาเปิดคลิกเปิดระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับง่ายๆแค่นี้เอง ก็คือคลิกตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเปิดระบบ โอเคเรียบร้อยครับขอให้เป็นสีเขียวสามเหลี่ยมสีเขียวตรงนี้นะครับถือว่าระบบได้เปิดเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวถัดไปเราจะไปดูวิธีการสร้างระบบ อีเมล Auto Responder กันนะครับหลังจากที่สร้างอีเมลแล้วเราค่อยมาดูตรง สมุดรายชื่อตรงนี้ของเรากันนะครับ